ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับนี่เรากลับกันมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิว YouTube ของเรานะครับใครที่โพสต์ไปแล้วก็ไม่มียอดวิวเลยก็สามารถดูคลิปได้เลยเนาะ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราไปที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social นะครับเดี๋ยวลิงก์ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วเนาะหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปได้เลยนะครับ ใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกนะครับหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกก็สามารถสมัครใช้งานตามผมได้เลยเนาะอ่ะเข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็มากรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยอ่ะแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยนะครับแล้วสมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้ได้เลยแต่ว่าเคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตลงชื่อใช้เลยก็แล้วกันเนาะอ่ะเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็จะเป็นแพลตฟอร์มมากมายเลือกเลยเนาะหลักๆก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok เนาะเดี๋ยวนี้ผมก็จะมาใช้ด้านของ YouTube ก็แล้วกันนะครับอ่ะแล้วก็หมุดหมุดตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นเพิ่มผู้ติดตามอ่ะขออภัยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นเพิ่มยอดวิวตรงนี้ก็แล้วกันเนาะอ่ะแล้วก็บริการตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปบริการตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นบริการที่สองก็แล้วกันเนาะแล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้า YouTube ของเราเนาะแล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้มาวางใส่ได้เลยอ่ะประมาณนี้อ่ะผมก็จะวางไปเลยนะครับแล้วก็จำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะใส่ไปสักหนึ่งร้อยก็แล้วกันนะครับ อ่ะเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถมาตรวจสอบกันหน้านี้ได้เลยเนาะก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งนะครับอย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้ได้เลยเนาะเพื่อไม่ผิดพลาดนะครับ อ่ะเราก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันเนาะ อ่ะได้รับการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็ขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลย ต่อมานะครับเราคลิกที่นี่ไปดูสถานะการงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็จะได้มาหน้าประวัติการซื้อคุณแล้วนะครับก็สามารถดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้ได้เลยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะครับแล้วก็มีลิงก์เทียบมุ่งแนบไปด้วยเนาะก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินเนาะให้เราไปที่เมนูเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีสามช่องทางในการชำระเลยเนาะ หลักๆก็จะมีทั้งพร้อมเพย์ ทวี Wallet นะครับแล้วก็คริปโตเคอเรนซี เข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านล่างตรงนี้ได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมียอดสะสมใช้งานห้าร้อยบาทขึ้นไปนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยเนาะก็สามารถเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับมีทั้งภาคไทยซับไทยเนาะมีมากกว่าสามร้อยกว่าเรื่องเลยนะครับ ต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดตรงนี้นะครับ อ่ะบริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรนะครับก็ตามชื่อเลยเนาะเว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้หน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับ ก็สามารถมาหาดูกันได้เลยเนาะส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันแล้วนะครับก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านก่อนจะกดสั่งซื้อได้เลยเนาะ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะติดต่อแอดมินนะครับหรือมีปัญหาต่างๆก็สามารถไปที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะเข้ามาหน้าต่างการติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาดูด้านบนตรงนี้ได้เลยเนาะทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์ต่อแล้วนะครับอย่าลืมแอดไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะมีหมวดหมู่แจ้งปัญหาแล้วใส่เลขเรื่องของคุณใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความตรงนี้ได้เลยเนาะ ส่วนคนที่มีรูปภาพหรือหลักฐานต่างๆนะครับก็สามารถได้ถ่ายไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ส่งตัวได้เลยนะครับ เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวลองไปดูยอดวิวของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้ยอดขึ้นมาครบตามจำนวนแล้วหรือยังเนาะ อ่ะตอนนี้ก็มีอยู่แค่สองร้อยเจ็ดสิบสี่เองนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการรีเซ็ตไปครั้งหนึ่งกันเลยก็แล้วกันเนาะ อ่ะหลังจากที่รีเซ็ตไปแล้วนะครับ ตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการรวดเร็วมากเลยนะครับ ตอนนี้ยอดวิวของเราขึ้นมาครบตามจำนวนแล้วเนาะ ทางเว็บไซต์ก็ทำการแถมให้เยอะมากเลยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ใจดีสุดๆไปเลยนะครับ ก็มีประมาณนี้เลยเนาะส่วนคนที่สนใจนะครับ อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้เราไปที่แนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลย อ่ะเข้ามาหน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้เรามาดูตรงนี้ได้เลยเนาะ ก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ ส่งให้เพื่อนๆคุณหรือคนที่คุณรู้จักได้เลยเนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคุณเติมขั้นต่ำร้อยบาทนะครับ คุณก็จะได้อัตราคอมมิชชั่นหนึ่งเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวลิงก์ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปได้เลยเนาะ ถ้าคลิปนี้ผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ